สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกหวยรัฐบาลนะครับสองตัวล่างนะฮะสำหรับในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรเดือนเลขเดิมเดือนเลขเดิมเป็นยังไงนะฮะซึ่งสามงวดติดๆนะฮะที่สูตรนี้เข้ามานะครับยังไงก็ขอให้เข้าเป็นงวดที่สี่งวดติดแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็ย้ำในทุกๆคลิปนะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไปแล้วกันนะครับถ้าไหนไม่ชอบก็ผ่านได้เป็นเพียงแนวทางเนาะนะฮะซึ่งเดือนเลขเดิมยังไงก็คือถ้าไปดูนะครับอ่ะย้อนไปดูนะครับเนาะในงวดวันที่นะครับวันที่สิบหกนะฮะจะหาในวันที่สิบหกเนี่ยก็เข้ามาตั้งแต่วันที่สิบหกกันแล้วนะฮะสิบหกนะครับพฤษภานะสามงวดติดในสูตรนี้นะครับเนาะมาดูกันนะฮะก็พยายามดูนะครับตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะอ่าพยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับซึ่งไปดูในครั้งนั้นนะฮะก็จะเป็นในที่ในสอง สอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปดนะครับแล้วก็ศูนย์ หก อันนี้นี่จะเป็นในงวดของวันที่สองนะครับสองพฤษภานะครับสองพฤษภาเราก็จะมาหาในงวดของวันที่สิบหกพฤษภาก็ไปเอาวันที่สองซึ่งสังเกตดูว่าวันที่สองเนี่ยครับย้อนไปดูนะครับในเดือน พฤษภาวันที่สองพฤษภาเนี่ย ในเดือนในปีไหนที่มันออกเลขเหมือนกันนะครับ แปดแปดหรือศูนย์หกนะฮะซึ่งย้อนไปนะครับก็จะเป็นของในปีห้าสาม ปีห้าสามนะครับปีห้าสามนะครับออกเหมือนกันก็คือออกไปนะครับในที่ในสาม สาม หก ศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่งนะครับแล้วก็ศูนย์ หก อ่ะเนี่ยมันออกเลขเหมือนกันในเดือนเดียวกันนะครับเนาะเนี่ยออกศูนย์ หกนะครับในปีห้าสามออกศูนย์ หกเหมือนกันนะครับแล้วก็ในปีล่าสุดนี่ออกศูนย์ หกเหมือนกันนะครับซึ่งจะนำมาใช้ในสูตรเดียวกันนะครับส่วนในงวดนี้นะครับถัดมานี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในสี่แปด สี่แปดศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับแล้วก็ ล่างก็หนึ่ง สองนะครับนั่นแหละ เราจะมาหาในงวดนี้นะครับซึ่งเราจะไปเอาตัวเด่นนะฮะก็คือครั้งก่อนนะที่เลขมันออกเหมือนกันนั่นแหละเราจะไปเอาที่ในสองตัวบน เจ็ดกับสองนะครับมาเป็นเลขเด่นนะครับอ่ะเจ็ดกับหนึ่งนะครับนี่ก็เจ็ดกับหนึ่งนี่ได้แล้วสองตัวเด่น ส่วนตัวที่จะมาจับเจ็ดกับหนึ่งนี่ก็คือเอาในตัวนี้แหละนะฮะเอาในงวดถัดมาเนี่ย เนี่ยทั้ง ก็จะมีในที่ในสี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สองอ่ะถ้ามันซ้ำกันก็น้อยๆตัวหน่อยนะครับนั่นแหละนะครับก็มาจับกันกับในตรงนี้นะผลในงวดถัดมานะครับออกไปนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ สาม ศูนย์ เก้านะครับแล้วก็แปด เจ็ดอ่ะเห็นไหมครับนี่ก็จับคู่ได้นะครับมาล่างด้วยนะครับนี่เจ็ด นี่แล้วก็แปด นี่ครับตรงนี้ก็ได้อ่ะตรงนี้จะได้ดูง่ายๆเนี่ยก็มาล่างนะครับ ทำแบบนี้แหละนะครับถัดมาก็เหมือนกันนะครับงวดถัดมาก็นะครับมาหาในวัน ที่หนึ่งนะครับหนึ่งมิถุนายนนะอ่ะก็เอาผลในงวดนี้มานะครับก็จะเป็นในที่ในสอง สอง ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้านะครับ อ่าถ้าดูเรื่อยๆตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนี่ ไม่งงนะครับถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมานี่งง อ่ะมาหาในงวดถัดมานะครับก็ไปย้อนไปดูครับว่าปีไหนนะครับในงวดของวันที่สิบหกนะครับสิบหกพฤษภาเนี่ยนะครับ ย้อนไปดูว่ามันออกศูนย์เก้าหรือแปดเจ็ดนะครับ ย้อนไปดูก็จะเป็นของในปีหกเจ็ดอ่าปีหกเจ็ด ปีหกเจ็ดนะครับสิบหกพฤษภาปีหกเจ็ดนะฮะในครั้งนั้นเนาะก็ออกไปนี่ก็จะเป็นในที่ในสอง ศูนย์ ห้า หก เก้า ศูนย์นะฮะแล้วก็หกศูนย์นะครับถัดมานี่ก็จะเป็นในที่ในห้า สาม ศูนย์ ห้า เก้า สามนะครับแล้วก็สี่สอง อ่ะนั่นแหละนะฮะหาในงวดถัดมาก็จะไปเอาในที่ในสองตัวบนนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้ากับศูนย์อ่ะเก้ากับศูนย์จะมาไหมนะครับส่วนตัวที่จะมาจับเลยก็คือนี่แหละงวดข้างล่างตรงนี้นะครับมาจับก็จะเป็นเก้า ห้า เก้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า หนึ่งหรือศูนย์ สองเนี่ยนะครับเพราะว่าเนี่ยมันออกเหมือนกันนะครับนี่เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้านะ ก็เป็นเป็นตัวกลับก็เอาได้นะครับเนาะอืมใช้ได้นะถึงเป็นตัวกลับนะครับเพราะว่ามันออกเลขเดิมในเดือนเดียวกันนะครับถัดมานะครับงวดถัดมาก็จะออกไปนี่นะฮะก็จะเป็นในที่ในสาม ห้า สองนะครับแล้วก็สอง ศูนย์อ่ะเห็นไหมครับก็มาล่างนะฮะ สอง ศูนย์ นี่ศูนย์ สองก็มาเอานี่ตรงนี้เออนะฮะแค่นี้เลยนะฮะแค่นี้เลยนะฮะง่ายๆนะครับก็มาล่างอีกนะครับถัดมานะครับก็มาหาในงวดของวันที่นะครับ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ ก็เอาผลในงวดนี้มานะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ ห้า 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 เก้า สาม ห้า สองนะครับสอง ศูนย์ก็ย้อนไปดูนะครับว่าปีไหนนะครับในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยเลขออกห้าสองหรือสองศูนย์ก็จะเป็นในที่ในปีหกห้านะครับ ปีหกห้านะครับซึ่งในปีหกห้านะครับก็ออกไปนี่นะฮะก็จะเป็นในที่ในสามหนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หกนะครับแล้วก็ศูนย์ สองอ่ะนั่นแหละนะครับมันออกมาสองศูนย์ศูนย์สองเหมือนกันนะถึงจะเป็นในที่ในตัวกลับนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันถัดมานะฮะออกไปที่ในสาม หก หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ดนะฮะแล้วก็เก้า สอง อ่ะนั่นแหละสองตัวมาหนึ่งตัวนะฮะก็ต้องเป็นในที่ในเก้ากับหก แล้วก็มาจับกันกับสาม หก หนึ่งนี่ ตรงนี้นะฮะ ก็ในผลที่ออกในงวดถัดมานะฮะก็จะเป็นในที่ในสาม เก้า สอง นะครับแล้วก็ศูนย์ หก อ่ะนะฮะก็มาล่างเหมือนเดิมนะครับเนาะนี่หก แล้วก็ศูนย์นะฮะ นี่ก็มาล่าง ง่ายๆแบบนี้นะฮะเนาะนะนะฮะแล้วก็มาหาในล่าสุดนะครับเราก็ขอให้เขาเป็นงวดที่สี่แล้วกันนะครับมาแล้วนะครับสามงวดติดติดต่อต่อกันนะครับยังไงก็ขอให้สูตรเข้าอีกเดือนดีอีกแล้วกันนะครับนี่มาล่างทั้งนั้นเลยเนาะอ่านะฮะ เดี๋ยวเน้นตรงหรือตัวกลับเดี๋ยวมาเน้นให้อีกทีหนึ่งนะฮะก็ล่าสุดนะครับในงวดของวันที่สิบหกเนี่ยออกไปนะครับก็เป็นที่ในห้า ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า สอง แล้วก็ศูนย์ หก ย้อนไปดูในปีไหนนะครับที่เลขออกเก้าสองหรือศูนย์หกนะครับในเดือนเดียวกันก็คือในเดือนนะครับวันที่สิบหกเนาะอ่าก็ย้อนไปของในปีหกห้านี่แหละนี่มันออกเหมือนในปีหกห้าเลยนะครับ เลขปีหกแปดออกเหมือนในปีหกห้าเลยนะช่วงนี้นะครับก็ในวันที่สิบหกนะครับสิบหกมิถุนายนปีหกห้านะครับในครั้งนั้นออกไปที่ในสาม หก หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ดนะฮะแล้วก็ เก้าสองนะครับ อ่าเก้าสองล่างนะครับ อ่ะนั่นแหละนะครับก็แสดงว่านะครับอ่ะงวดถัดมาด้วยเนาะก็จะเป็นในที่ในเก้า แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด แล้วก็หก หนึ่ง แสดงว่าล่าสุดเนี่ยต้องมีศูนย์ กับเจ็ดนะฮะ ศูนย์กับเจ็ด เด่นในชุดแรก อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นในที่ในเก้า แปด มีเก้า แปด หนึ่งอ่าหนึ่งซ้ำกันสี่ สี่แล้วก็เจ็ด แล้วก็หก นะครับก็เท่าที่ดูแล้ว ตรงนี้มาในหลัก หลักหน่วยหลักหน่วย หลักหน่วยอ่าโอเคนะฮะ สองตัวเด่นตรงนี้มาในหลักหน่วยเอาอันนี้เป็นหลักสิบก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แล้วก็หก ศูนย์นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในเก้า เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด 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 แล้วก็ หก เจ็ดนะฮะ ซื้อตรงๆจับไว้ตรงๆนะฮะในที่ในล่างนะครับเราสลับในล่าสุดนะฮะในในสูตรนี้นะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะสูตรเดือน สูตรเดือนเลขเดิมนะครับเนาะหวังว่าสูตรนี้จะใช้ได้อีกนะครับหวังว่าจะเข้าเป็นงวดที่สี่งวดติดแล้วกันสำหรับในที่ในล่างนะครับแคปหน้าจอกันไปนะฮะนำไปพิจารณากันได้นะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะหวยออกมาอาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้มันเข้ามาสามงวดติดๆแล้วในที่ในล่างมันอาจจะหลุดในงวดนี้ก็ได้นะหรืออาจจะเข้าต่อเป็นงวดที่สี่นะครับนี่แหละนะครับก็คือง่ายๆเลยนะฮะเดือนเลขเดิมนะครับก็คือ ในเดือน ไหนที่เลขมันออกเหมือนกันนั่นแหละนะครับก็จับมาเปรียบเทียบกันแบบนี้แหละนะครับเหมือนเหมือนในล่าสุดนี่แหละนะครับเหมือนในล่าสุดที่นะครับมันออกเหมือนในที่ในปีหกห้านะครับ เลขออกเหมือนปีหกห้านะฮะเนาะอืมเนี่ย เลขออกเหมือนปีหกห้ามีศูนย์ ศูนย์สองมาเก้าสองนะอ่าเนี่ยศูนย์สองมาเก้าสองเหมือนกัน เนี่ยเลขออกเหมือนปีหกห้านะครับเนาะ หรือว่าล่าสุดนี้จะออกหนึ่งเจ็ด หนึ่งหกเนาะ อืมเพราะว่ามันออกเหมือนปีหกห้านะในช่วงเวลาเดียวกันในช่วงเดือนเดียวกันเลยนะครับนี่มันเดือนเดียวกัน เนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีกับสูตรนี้แล้วกันนะครับสูตรเดือนเลขเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็อาจจะลองลองนำไปนะครับเปรียบเทียบกับในสูตรอื่นๆก็ได้นะครับถ้าเลือกไว้นะไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็มีชุดสรุปให้นะฮะสรุปนี้ว่าที่เราเข้าเก้าสองตรงๆเลยเน้นให้บนนะครับก็รอติดตามแล้วกันในชุดสรุปกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะเวลาลงคลิปมันก็จะได้แจ้งเตือนเลยนะถ้าคลิปไม่แจ้งเตือนก็กดยกเลิกติดตามนะฮะแล้วก็ค่อยค่อยกดติดตามใหม่แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ